ดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปแนะนำวิธีการผูกสินค้าจากช่องทางการขายกันนะคะสำหรับกรณีที่ทางร้านนะคะ ต้องการให้รายการสินค้าบางรายการนะคะ ไปใช้งานสต็อกร่วมกับสินค้าตัวอื่นบน XSelly นะคะ หรืออาจจะเป็นสินค้าจากช่องทางอื่น ๆ ที่อยู่บน XSelly นะคะ เดี๋ยวเราจะมายกตัวอย่างกันนะคะ ให้เราเข้ามาที่ตัวรายการสินค้าก่อนนะคะ สมมุติว่าเรานะคะต้องการที่จะย้ายตัวสินค้าสต็อกสักหนึ่งตัวนะคะ เช่น ย้ายปิ่นโตแล้วกันค่ะ ปิ่นโตสเตนเลสตรงนี้นะคะ ตอนนี้ปิ่นโตสแตนเลสนะคะมีอยู่ในคลัง 50 นะคะ แล้วก็อยู่ในช่องทางการขายของ Shopee นะคะ แล้วเราต้องการที่จะย้ายตัวปิ่นโตนะคะ ไปเชื่อมสต็อกกับเซตแก้วนะคะ เราอยากจะไปใช้สต็อกร่วมกันนะคะ กับเซตแก้วนะคะที่อยู่ในช่องทางการขาย TikTok นะคะ เราต้องการที่จะย้ายสต็อกของตัวปิ่นโตนะคะ ที่อยู่ในช่องทางการขาย Shopee นะคะ มาอยู่รวมกับสต็อกของเซตแก้วนะคะ ที่อยู่ในช่องทางการขาย TikTok นะคะ ให้เราทำการย้อนกลับไปนะคะ พอเรารู้ว่าเราต้องการที่จะผูกสินค้าเข้ากับสต็อกสินค้าของตัวไหนนะคะ ให้เราไปที่ช่องทางการขายตรงนี้นะคะถ้าเกิดว่ามีมากกว่า 1 ช่องทางการขายนะคะ ให้เราเลือกช่องทางการขายนะคะ ที่เราต้องการจะไปผูกสต็อกด้วยนะคะ เช่นเมื่อกี้นะคะ เราต้องการให้ตัวปิ่นโตนะคะ ไปผูกสต็อกกับตัวแก้วน้ำนะคะ ซึ่งตัวปิ่นโตนะคะอยู่ในช่องทางการขายของ Shopee นะคะ ให้เราไปที่ตัวตะกร้าตรงนี้นะคะ ของช่องทางการขายสินค้าที่เราจะต้องการไปผูกนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเป็นหน้ารายการสินค้าใน Shopee นะคะ ที่เราได้ทำการเชื่อมเอาไว้นะคะ ทีนี้เราต้องการที่จะเอาตัวปิ่นโตตรงนี้นะคะ ย้ายนะคะ ไปผูกกับสต็อกตัวอื่นนะคะ ให้เรากดไปที่ตัวปิ่นโตค่ะ พอเข้ามาหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นรายละเอียดสินค้านะคะ แล้วก็จะเห็นว่าตอนนี้นะคะ ตัวปิ่นโตนะคะ มีอยู่ทั้งหมด 2 ตัวเลือกนะคะ แล้วก็ตัวเลือกที่1นะคะ มีการไปผูกสต็อกไว้กับตัวเสื้อกล้ามตรงนี้ด้วยนะคะ เราก็สามารถกดดูได้นะคะว่าไปผูกกับสินค้าตัวไหนเอาไว้นะคะ นี่นะคะมันก็จะขึ้นว่ามีการผูกกันอยู่นะคะ กับสินค้าของ Shopee นะคะ แต่ตอนนี้นะคะเราต้องการที่จะเชื่อมตัวเลือกที่ 2 อันนี้นะคะ ที่ตอนนี้นะคะมันผูกกับสินค้าของตัวมันเองอยู่นะคะ เราต้องการที่จะย้ายตัวปิ่นโตนะคะ ไปผูกกับตัวแก้วน้ำนะคะ ให้เรากดไปที่ผูกสินค้าใหม่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะขึ้นมาในหน้าของรายการสินค้าทั้งหมดที่มีอยู่บน XSelly นะคะ แล้วก็จะให้เราเลือกนะคะว่าเราต้องการที่จะให้ตัวปิ่นโตนะคะ ไปผูกสต็อกร่วมกับสินค้าตัวไหนนะคะ ให้เราเลือกได้นะคะ เมื่อเราเลือกได้แล้วนะคะ ให้เรากดดำเนินการผูกใหม่นะคะตอนนี้เราจะเลือกเป็นเซตแก้วน้ำนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเป็นหน้าจัดการผูกตัวเลือกสินค้านะคะ ให้กับตัวปิ่นโตนะคะ ผูกให้กับตัวสินค้าเซตแก้วน้ำตรงนี้นะคะ ให้เราเลื่อนลงมานะคะ แล้วเราก็ไปเลือกที่ตัวเลือกที่2นะคะ ที่ตอนนี้ยังไม่ได้มีการผูกสต็อกสินค้ากับสินค้าตัวอื่นๆนะคะ กดเข้าไปค่ะ ก็จะขึ้นว่าตอนนี้นะคะเซตแก้วน้ำนะคะ มีอยู่ด้วยกัน2ตัวเลือกนะคะ เราต้องการที่จะให้ตัวปิ่นโตของเราเนี่ยค่ะ ไปอยู่ในสต็อกสินค้าของตัวเลือกไหนของเซตแก้วน้ำนะคะ เช่นตัวเลือกสีเขียวหรือสีชมพูนะคะ เดี๋ยวเราทำการเลือกเป็นสีเขียวนะคะ กดติ๊กเข้าไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะ มันก็จะขึ้นว่าตอนนี้นะคะ ตัวปิ่นโตนะคะ จะย้ายมาผูกกับเซตแก้วน้ำตัวเลือกสีเขียวนะคะ ถ้าเราตกลงนะคะ ก็ให้กดที่ตกลงได้เลยค่ะ หรือถ้าเราไม่เอานะคะ ก็กดติ๊กออกได้นะคะ แล้วก็กดเข้าไปใหม่ได้เหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเราโอเคนะคะ เราก็กดตกลงได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็ระบบก็จะทำการผูกให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นว่าตอนนี้นะคะ ตัวปิ่นโตของร้านในช่องทางการขาย Shopee นะคะ ได้ย้ายมาอยู่กับตัวเซตแก้วน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถกดดูสินค้าได้เช่นกันค่ะ มันก็จะขึ้นรายละเอียดว่าตอนนี้นะคะ ตัวเซตแก้วน้ำนะคะ มีการเชื่อมช่องทางการขายอยู่ 2 ช่องทางนะคะ ก็คือ Shopee แล้วก็ TikTok นะคะ เราสามารถที่จะกดเข้าไปดูตรงนี้ได้นะคะ ว่ามันเชื่อมอยู่กับอะไรนะคะ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ ระบบนะคะก็จะแจ้งว่าตอนนี้นะคะมีสินค้าตัวไหนนะคะ ที่ผูกอยู่ในรายการสินค้าตัวนี้บ้างนะคะ ก็ตอนนี้นะคะมีตัวปิ่นโตนะคะ ในร้านของ Shopee นะคะ ผูกอยู่ในรายการสินค้าตัวนี้ด้วยนะคะเราสามารถที่จะกดดูได้นะคะ ก็จะกลายเป็นว่าตอนนี้นะคะ ตัวปิ่นโตนะคะ ได้ย้ายมาใช้สต็อกเดียวกันกับตัวเซตแก้วน้ำนะคะ สีเขียวตัวเลือกสีเขียวนะคะ ในคลังสต็อกอันนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ในการผูกรายการสินค้าใหม่นะคะ เราสามารถที่จะผูกรายการสินค้านะคะ ข้ามช่องทางการขายได้นะคะ เพื่อที่จะมาใช้ตัวสต็อกเดียวกันได้นะคะเพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะสามารถทำการผูกสต็อกสินค้านะคะ จากรายการสินค้าจากช่องทางต่างๆนะคะ ที่มีการเชื่อมอยู่ในระบบ XSelly นะคะ ให้สามารถใช้สต็อกเดียวกันได้แล้วนะคะ แต่ถ้าบางร้านนะคะที่มีการขายสินค้าตัวเดียวกันนะคะ แต่หลายช่องทางนะคะ ก็สามารถตั้งค่า SKU นะคะ ให้ตรงกันทุกช่องทางการขายนะคะ เมื่อทำการเชื่อมช่องทางการขายเข้ากับระบบ XSelly แล้วนะคะ ระบบก็จะทำการผูกสต็อกสินค้าที่มี SKU เหมือนกันให้ทันทีนะคะทำให้ร้านค้านะคะ สามารถที่จะเช็คสต็อกสินค้าได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับคลิปวิธีการผูกสินค้าจากช่องทางการขายนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ